อ่าสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ อ่าเป็นยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลชวนซื่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมาพบว่าพ่ออ่าสาวนวลมานี่เนาะ บรรยากาศอ่ารอบเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยแต่ระหว่างเดินทางมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลก็ เห็นอีกครอบครัวหนึ่งเนาะที่ทางอ่าผู้ใหญ่แนะนำเนาะอ่ามีคนแนะนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ว่าเพิ่นก็อึดข้าวอึดน้ำประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดปานใดพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวนวลก็สิเข้า อ่าไปสอบถามเรื่องราวครอบครัวของเพิ่นเลยเนาะ ว่าเพิ่นทำมาหากินหยังแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นคือบ่มีข้าวมีน้ำกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกับสาวนวลเลยไปหาทางครอบครัวเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ว่าเพิ่นน่ะอยู่อาศัยจักคนเนาะ อืม บอนอยู่อาศัยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเอ้ย
สบายดี
โดยเอาไผอยู่ไหนนะ
ลูกชาย
ลูกชายเอาว่าพี่ละ
เอามาพี่ลูก
เด้อเด้อสบายดีลงละสบายดี
สบายดีลูก
สบายดีเป็นอยู่บ่นี่
สบายดีเสือ
เออไปเนี่ยเด้อเอามาดูละอ่ะเอามา
มานั่งลงนั่งลงอ่ะนั่งลง
เออป้าหน้าตาคือกันแท้ว่าผู้ชายเบิดสองบ่
แม่นเลยผู้ชายผู้ชาย
โอ้โดยเอาขออนุญาตเนาะชื่อเอื้อยจังไดเนาะ
เจ้า ชื่อแก้วใจ
แก้วใจอายุจักปีเด้อเอื้อย
อายุสามสิบห้าปี
สามสิบห้าเนาะ
โดย
ลูกด้วยสะ
ลูกสามคน
สามคนผู้ใหญ่บ่ผู้น้อย
ผู้ใหญ่ก็สิบสามปีก็บ่ได้ใหญ่ปานใดล่ะ
หญิงคือผู้ชาย
ผู้ชายเบิด
โอ้ไปใช้เลยตอนนี้
ผู้เพิ่นไปลิ้นนำหมู่พู้น
อืมผู้นี้ชื่อจังได๋ซะนี่
ชื่อท้าวเสือนี่ อันนี้ท้าวช้างอันนี้
อืม อายุจักปีเลย
อายุหกปี
อ่ะผู้นี้ได้ซะ
อันนี้หั้นสองปีกว่าสอง
เสือช้าง
โดยแม่นล่ะ
โอ้ผู้โกเขาได้ซะ
กกชื่อต๋อง
ตองเสือช้าง
เจ้า
โอ
เจ้า
้ เนาะ
โดย
อันนี้เฮือนเจ้าเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
อืมทำมาหากินยังเอ้ยแต่ละมื้อ
ไปหารับจ้างกินเลยแหละ รับจ้างซื้อข้าวกินแต่ละมื้อนี่แหละ
อืม
ไปหารับจ้างไผจ้างก็ไป
ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ
โดยแม่น
เอ
โดยสบายดีเด้อเอื้อยเด้
อ
สบายดี
อโดย ขอถามชื่อแหน่เนาะ ชื่อว่าแนวใดน้อ
ชื่อแก้วใจ
แก้วใจเนาะ
โดยแม่น
โดย ก็อยู่กันสามคนนี่บ่เอื้อย
อยู่ห้าคน
โอ
ผัว้เมียแล้วก็ลูกสามคน
โดย อันนี้จะเป็นเรือนชานที่อยู่ในปัจจุบันนี้เนาะเอื้อย
แม่นแม่น
โดย
อืม
ก็คือกินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่
กินแล้ว ไปขุดกะปู
โอ
รอบเที่ยง้บ่
แม่น
เอา
ไปขุดกะปูหาก็มาแต่หากินก็เลย
อืม
กินข้าวก็เลยพักผ่อน
โดยก็มากับสาวนวลเพิ่นเนาะสบายดีเด้อสาวนวล
แม่นสบายดีโดย
โดยนางโดยสบายดีเด้อโดย
สาวนางเนาะ โดยสาวนางก็มานำกันเนาะทางเราก็ได้มานำกันมื้อนี้ก็ได้
โดย โดย
ก็ทางเฮือนเอื้อยนี่อยู่จักปีแล้ว
อยู่หลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้วได้อยู่สิบสี่สิบห้าปีแล้ว
อืม ไปดินดอนตอนหญ้าเจ้าเองเนาะ
แม่นของพ่อของแม่เพิ่นเสียเพิ่นก็เลยปันให้อยู่
อืม โอ
แบ่งปันกันอ้ยู่
ผัวเอื้อยได้ไปทางไหน
เพิ่นพักผ่อนมื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดเลยเพิ่นเพิ่นไปถ่ายบ่ไปทางใดเลยจักย่างไปทางใดแล้วบ่
อืมแต่ละมื้อเพิ่นก็ไปหาเวียกหางานทำอยู่บ่
แม่นไปหั้นแหละไปคุมื้อไปมื้อนั้นก็ฝนตกก็พากันลงมาไปนอนปลูกอ้อยอยู่เหนือพู้น
เออ โดยโดยโดย โอ้
ไปนอนปลูกแล้วก็ฝนตกแล้วก็เลยพากันลงมา
อืมๆคือว่าได้ยินข่าวภายในครอบครัวเอื้อยนี่อึดข้าวบ่
อึดหั้นแหละหาเงินซื้อข้าวกิน
เป็นแนวใดเอื้อยบ่มีไร่มีนาหรือว่าแนวใด
นี่แหละติดหนี้เพิ่น เพิ่นก็เลยเฮ็ด
ติดหนี้เรื่องหยังน่ะ
เรื่องเจ็บไข้ได้หนาวนี่แหละช่วงฝนมันก็บ่ค่อยมีเงินบางเทื่อก็ติดหนี้เพิ่นมาซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
โอ
ไป้ยืมเพิ่นเจ้าของร้านนี่แหละในทางเข้ามานี่แหละ
โอ
ไป้ยืมเพิ่น
เจ้าของร้านบ่
แม่น
อา
เพิ่นก็คิดอีตนสงสารหั้นแหละ
โดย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 
เพิ่นก็เลยเอาให้ให้หลายขึ้นหลายขึ้นเพิ่นก็เลยขอเฮ็ด
อืมแล้วเพิ่นขอเฮ็ดหยังน่ะ
ขอปลูกมันเด้
โอ้ดินนาที่เคยเฮ็ดกินแหละเพิ่นบัดนี้ติดหนี้เพิ่นแหละ
แม่น
เพิ่นน่ะขอดินเจ้า
โดยแม่นแหละ
ไปบุกเบิกปลูกมัน
แม่นไปขอแทนหนี้
แทนหนี้ จักล้านหนี้น่ะ
สามล้าน
โอ้ได้บัดนี้ให้เพิ่นอยู่เฮ็ดปลูกมันได้จักจักปี
สะสี่ปี
ป๊าดเตอสี่ปีพู้น
แม่นสี่ปี
ถือว่าเฮิงเติบแล้วเนาะ
แม่นแหละเหิงหั้นแหละเพื่อสิได้เฮ็ด
อ๋อ
ก็โดนก็บ่ได้เฮ็ดคุมื้อนี้บ่มีหม้องเฮ็ดก็พากันหาเงินซื้อข้าวกิน
โดยโดยโดย
บัดกุ้มบัดบ่หั้นแหละบางเทื่อบ่กุ้มก็ไปรับไปกู้กิน
อืมหาแล้วก็แทนเพิ่น
หาแล้วก็แทนเพิ่น
อืม
ก็ยังติดหนี้ติดสินเพิ่นเจ้าของร้านพู้นร้านเหนือผู้ติดข้าวเพิ่นก็ยังบ่ได้ให้
บ่
แม่นไปยืมติดหนี้เพิ่นประมาณสองแสนนี่แหละก็บ่หลายดอก
อืมกินข้าวก่อน
แม่น
เอาข้าวมาก่อน
ดาวข้าวมากินก่อน
อืมแล้วหาเงินได้แล้วก็ไปให้เพิ่น
หาบ่ทกบ่ทัน หาเงินได้ก็ไปให้เพิ่น
อืมโดยโดยโดยก็
มื้อนี้
มีแต่พ่อบ่ไปนะ
พ่อแม่ก็ไปคือกันบางเทื่อ
พ่อ ไป ลูกเด้ซะ
อุ้มลูกไปนำ
อืมไปเฮ็ดหยังน่ะ
โดย
ไปปลูกอ้อย ไปตัดอ้อยก็เอาไปนำ
ปลูกอ้อย
ผูกนำป่าอ้อยหั้นแหละ
อืม แดดร้อนเด้เนาะ
ยามตัดอ้อยก็เอาไปนำ คันบ่ไปก็บ่กุ้มกินคือว่าหั้นแหละ
บ่ไปก็บ่ได้กิน
โดย
บ่ได้ก็บ่ไปก็บ่ได้กิน
อืม
ก็ต้องสู้คนสู้หา
โดยโดย
โดย
แต่ปกติแล้วใช่ว่านาตอนนั้นที่ว่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นบุกเบิกอันปลูกมันนี่ปีหนึ่งเฮ็ดได้จักศอก
ข้าวบ่
แม่น
ประมาณซาวปลายนี่แหละ
อืมก็ยังใครอยู่เนาะ
ซาวปลายสอบแม่น
อืมบัดนี้แหละเว้าง่ายๆก็แบบว่าผู้อันว่าจะไปกู้เงินแหละเพิ่นหยุดดินเว้าซั่นซะเนาะ
แม่นแล้วเพิ่นก็ขอเฮ็ดก็
อืมก็เฮ็ดให้จุบจุบกับเงินนั่นเนาะ
ก็บ่ติเพิ่นดอกมันหลายล้าน แม่น
เออ
ก็บ่ติเพิ่นดอกมันก็หลายล้านเพิ่นก็อยากเฮ็ดแหละเนาะ
เฮาบัดบ่มีแนวให้เพิ่นเนาะ
เราบ่มีแนวให้เด้เราก็บ่จักสิหา
อืม ก็เลย
หามาก็พอได้แต่ซื้อข้าวกินก็ยังบ่กุ้ม
สละ สละให้เพิ่นเฮ็ดซะเนาะ
โดย
อืมให้จุบกับเงินสามล้านนั้น
แม่น
อืม
แต่น้ำในไผพื้นคุมื้อนี้ก็ยังใช้ของเขา
โดยโดยโดย เดี๋ยวนี้ได้
แม่นบ่ได้มีน้ำใช้
น้ำโสน้ำสางก็บ่มีบ่
บ่มีน้ำสอกน้ำสางก็บ่มี
โอ้โดยโดยโดยอืมพื้นไผก็บ่มีเนาะ
ฟืนไผก็บ่มีพู้นแหละใต้ขอใต้มาแต่พู้นเรือน
โดย
เรือนพ่อเรือนแม่พู้นแหละเรือนมูลว่าซั่นซะ
อืม
สบายดีแม่
เจ้าสบายดี
โดยอ่าอันนั้นลูก
ลูกก็บ่ได้เรียนบ่ลูก
บ่แล้วบ่มี
ลูกชายบ่คือลูกสาวนะคะ
บ่มีผู้ส่งข้ามโรงเรียนก็เลยบ่กล้าปะย้านโหลดย้านหยังหั้นโหลดหลาย
อืม อืม
ไปไสก็ได้เอาไปนำ
โดย
โดย
แต่ครูเพิ่นก็มาถามอยู่ว่าเป็นหยังคือบ่ให้ลงเรียนบ่มีเงิน
อืม มันหยังล่ะอะนะคือกินส้มแท้นะ
คันให้ลงแม่ผัดขาดไปหาเงินหาคำผัดบ่มีเงิน
จุ่มๆๆๆ
ซื้อข้าวซื้อน้ำกินนั่นแหละก็เลยบ่ได้เอาลง
โดย
ก็ทางน้องเพิ่นมีชื่อว่าแนวใดเนาะ
ท้าวช้างท้าวเสือ
ท้าวช้างท้าวเสือเนาะพี่
โดย
อ่าสาวนางยังเป็นตาย้านได้สาว
น้อง
อ
เฒ่าสร้างเฒ่าเสือมี
ืม
ก็มีแต่ผู้ชายแม่นบ่
แต่ผู้
แม่นผู้ชายเบิด
โดย
อ่า
ก็สมมุติว่าอั่นเฮ็ดนานี่กุ้มอยู่บ่แต่ละเทื่อก็
ก็บ่กุ้มใด
ถ้าไปสอบนะ
บ่กุ้ม
อืมได้ซื้อกินคือเก่า
ได้ซื้อกินคือเก่า
อืมแถมยังเพิ่นหยุดเอาลิ้นแห้งแล้วเด้อเนาะ
แล้วแล้วคุมื้อนี้หากิน
อืมสิซื้ออย่างเดียว
หากินพอได้แต่ซื้อข้าวก็ยังบ่อยากกุ้มหั้นแหละคุมื้อนี้ก็ได้
โดยโดยโดย
โดย
ตัวข้าวก็มันแพงแม่นล่ะวะ
แม่
ซื้อเป็นสอบ
โดย
น
ด้วยบ่แต่ละเทื่อ
ซื้อเป็นกิโลนี่แหละข้าวโพดข้าวโลกินแหละ
กิโลเท่าใด
กิโลสิบสามพัน
เดี๋ยวนี้เด้
แม่น
ว้าโต
โอ้แฮ่งแพงขึ้นหน้าเนาะ
แม่นล่ะ
โอ้แถวนี้แฮ่งแพง
แม่น
แพงกว่าทางบ้านเราอีกเนาะ
ที่ว่าโลสิบพันแห่งนั้นป๊าสาวลัดดาผดึกพะร่ำแท้หน้านะ
เหงื่อเต็มพี่น้องเดี๋ยวมึงแน่ฮ้อนคักฮ้อนแน่
โดยสบายดีสาวลัดดา
โดยสบายด
สบายดีเด้อี
เบิ่งพี่น้องเอ้ยเหงื่อเข้าตาแสบหมดแล้ว
เอ อ อ้าเพิ่นพำ
โดย ร้อนเนาะ
เท่เด้
อาบน้ำ
พี่น้อง
สารดาน่ะเป็นคนมักฮ้อน
ร้อนเลยเจ้านุ่งเสื้อนี่จักเสื้อนั่นเนาะ
เออ
แม่น
แม่น
เสื้อ
เสื้อหนัง
เสื้อหนังมันร้อนได้
เสื้อหนาอับแหล้ว
อบผิวซะนาง
แม่นๆเอ้าล่ะเฮ็ดหยังอะนะผู้
โดย
เอาก็ปีนแล้วนั่นน่ะตกแล้วค่ะ
น่ะม่นไปแล้วผู้
ตกได้ลูกตกได้
ว้าทางน้องเพิ่นขึ้นเนาะ
ลงมาอย่าดื้ออย่าดื้อ
อ้าคือสิดื้อเนาะเพิ่นเนาะ
ดื้อแหละ
ว้าโตพี่น้อง
เออ
บ่มีแนวขังเอากระสอบขังเนาะทางนั้นเนาะ
โดยแม่น
โดย
เป็นบ่อนนอนหรือว่าเรือนครัวทางนั้นน่ะ
บ่นอนลูกชายน้อยคนผู้หนึ่ง
อืมขออนุญาตเด้อเอื้อยเด้อถ่ายภายในก่อนเด้อ
ชายอายุ เจ้าเจ้า
โดย
อืม
ม
ก็ดื้อเลยเนาะพี่น้องเป็นหยังเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิถ่ายภายในเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง
เรื่อง ชีวิตก็บ่อยากได้หยังดอกได้แต่น้ำสร้างซุมื้อนี้ค่ะหาหาเงินบ่ได้ก็เลยบ่ได้
อืม เพิ่นอยู่บนนอนเพิ่นเนาะ
ตอนนี้
เออน้ำใช้แม่น
โดย
ทั้งน้ำแล้วก็ไฟก็ยังบ่มีบ่
อืม
ค่ะมีอยู่ก็ยังใครแหน่ใครคือพ่อคือแม่ลูกก็สิบ่
จะบ่มีผ้าห่มผ้าปกเนาะพ่อพี่น้อง
ปานใดหั้นนะ
โอ้ผ้าห่มผืนเดียวนอนผืนเดียวเนาะ
แต่หนักๆที่สุดก็คือน้ำเนาะ
หนักที่สุดก็คือน้ำสร้าง
ก็บ่มีเครื่องมีของเนาะนำเรือนนำซานเพิ่นเออ
ก็แม่นอยู่ได้อซะนะเว้ย
อืม
ขาดน้ำก็ยังบ่ทันบ่อยากได้เฮาก็ได้เนาะ
แม่น ขาดน้ำนี่จั่งใดเนาะสารดา
อืม
อยู่บ่ได้ได้แหละสารดาพี่น้องเอ้ยคือ
ดินดอนเพิ่น
น้ำใน
คอแห้งคอหยัง
ขาดฟืนขาดไฟนี่ยังพอว่าเดะเนาะคันขาดน้ำนี่ยากเลย
แม่นแม่น แม่น
โดย
อืม
บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นเนาะ
ไปน้องน่ะสบายดีอยู่ห่ะ
อิหยังผักบุ้งคือเหี่ยวแด่นำมื้อหนึ่งนี่
บ่ เหี่ยวเลย <laughs> เก็บมาล้านนี่
เด็ดมาลวกบ่
อันนี้ก็จะแม่นเรือนชาน
เก็บมาลวกกินกับแจ่ว
โอ
ด้านแป้นของเพิ่นเนาะพี่น้อง
้ของธรรมชาติเนาะ
แม่น
ทางสาวนางก็มาถ่าย
ธรรมชาติ คก
อ้าว
คกตำบ่สานี่น่ะ
เป็นหวัดบัด
เจ้าแม่นเลย
อ้าวคือคกใหญ่บัดแตกซ้ำอันนี้มีหยังอันนี้
แจ่วกระปูมื้อเว้นนี่แหละ
อืมคกคกใหญ่บัดแตกเนาะ
แม่น
เดี๋ยวก็ปูว่าพี่น้องกันพุ่นน่ะ
อืมเจอกระปูยังคาถ้วยเพิ่นเลย
<laughs>
จ้ำหรือว่าเอาไว้จ้ำบ่
เอา เอาไว้จ้ำแล้วเอามื้อหนึ่งอัดไว้ยันหมากิน
เอ้าสร้างว่า
<laughs>
มีสิเอาไว้จ้ำอยู่บ่ซะนี่
เอาไว้จ้ำกินแลง
โดย
บ่มีแนวกิน
ใช้ขี้หม้อตกใส่ได้ได้เอื้อยเอ้ย
บ่ทางในพู้น
อยู่หลุม
โอ้อยู่ในโกนคกบ่
แม่นแม่นอยู่ในโกนโคกพู้น
โอ้จักได้สานึกว่าในถ้วยหั้นนะ
อ๋อ <laughs>
กินบ่ได้แล้วสิดอกอืมเอ
แม่
น้องหนาซื้อยังนี่บ่ได้แล้วบ่
อ
สี่ห้าเดือนหกเดือนมั้ง
สองปีคือยังบ่บ่ได้จ้ะ
อืมนี่ก็ใกล้หมู่บ้านเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
จังว่าเว้าได้อยู่กับพ่อกับแม่น่ะบ่บ่ปานใดหั้นนะ
หมู่บ้านที่ใกล้เคียงกัน
แต่ว่ายังบ่เกลี้ยงคักเนาะ
ยังบ่เกลี้ยงคัก
โดยโดยโดย
มื้อนี้บ่ได้ไปบ่
โดย
มื้อนี้บ่ได้ไปบ่มีงานเฮ็ด้แต่ว่ามื้ออื่นสิขึ้นไปปลูกอ้อยผัวน่ะ
โอ
อืมวันหนึ่งเท่าใด
มันแดด
โอ้ย
มื้อหนึ่ง
มื้อหนึ่งก็ได้สี่ห้าสิบพันนี่แหละ
โอ้แต่เช้าบ่
เจ้า
แต่เช้าฮอดค่ำ
แม่นน่ะ
ป๊าดโตจักโมงเข้าเวียก
ก็แล้วแต่แต่เหมาเด้ได้
โอ้เหมาเหมาเป็น
อ๋อเป็นรับเหมา
แม่นเหมาเป็นไร่
ไร่เหมาเป็นตอนเนาะ
แม่น
เออ
ห้าสิบพันมื้อหนึ่งได้
โดยโดยโดย
อืมอืม
อาจจะปลูกไวก็ได้ไวเนาะ
แม่น
อืมยังล่ะนะฮะจ๊ะเออ
คือแม่อยู่เนาะ
ขี้ขี้มูกเนาะเป็นมูกนะ
แม่น เป็นหวัดเด้อ
เป็นมูกเป็นหวัดเพิ่นเป็นไข้เด้ไข้มื้อเช้าวาน
อื ม กินเย็นเด้อร้อนแบบนี้เนาะ
โดย
แม่น
บรรยากาศ
อากาศ
ร้อน
ร้อนเด็กน้อยอยาก
เปลี่ยน
อากาศร้อน
ไข้เด้
แม่น
ฝนตกฝนดินเด้บรรยากาศมันเปลี่ยน
แม่น
ร้อนก็ร้อนโพดเนาะ
อืมอิหยังคือนุ่งเสื้อใหญ่แท้ล่ะฮะบ่เสื้อเจ้าบ่มีบ่
มีก็บ่หลายนะลูก
อืมเสื้ออ้ายบ่น่ะ
บ่มีซื้อนุ่งเสื้ออ้าย
เออ
โดย
จักปีแล้วก็จะว่าผู้นี้
สองปีกว่าแม่น
สองปีโอ้ใหญ่เนาะเพิ่นเนาะสองปี
สองปีกว่าแต่ว่าเว้ายังบ่ทันเกลี้ยงปานใดสำนวน
สองปีกว่า
หือยังเว้าบ่เป็นบ่
เด้
เป็นอยู่บ่แจ้ง
บ่ล่ะยังเว้าบ่เป็นบ่เจ้าหือดุกดุกดุกไผสินอนดุก
เว้าเบิ่งดูลูก เว้าเบิ่งดูลูกหล่ะ
บ่สำบายบ่กินยาแล้ว
กินแล้วหมดยาให้
ผู้ผู้อ้ายเพิ่นบ่มาเข้ากล้องนำเลยพี่น้องผู้ปรีอยู่ผู้
อื ม
แม่น
อืมๆๆ
เป็นอาย
อายกล้องบ่จ๊ะ
ถือว่าผัวก็คนบ้านนี้เนาะ
ผัวคนปากเซใต้พู้นใดผัว
โอ้มาแต่ปากเซพุ่นน่ะเจ้าน่ะคนบ้านนี้
แม่น คนบ้านนี้
บ่แม่นบ่แม่นใกล้ๆจักดีสำนวนเด้
โอ้
แม่น
ตั้งแต่มา
พ่อแม่เด้พ่อแม่
พ่อแม่เพิ่นก็สิมีดอกเพิ่นก็บ่มีเงินมีคำเมือตั้งแต่เอากันบ่ได้เคยเมือจักเทื่อ
จักปีได้สร้างครอบครัวมานี่
โอ้
สิบห้าปีแหละ
ป๊า
เพิ่นก็บ่ได้เมือใกล้บ้านบ่ได้เมือใกล้เมืองก็บ่ได้ติด
ด มันบ่แม่นสิล้านปีได้นี่เนาะ
แม่นบ่ได้ติดต่อหาพ่อหาแม่เพิ่นก็
เออ
แบบบ่มีเงินคำเมือหั้นแหละ
โดยโดยเพิ่นก็คิดอยากเมืออยู่บ่
โดย
คิดอยากเมือแหล้วเพิ่นก็ได้ แต่บ่มีเงินเมือ
อืมอยากเมือเยี่ยมยามพ่อแม่
แม่นเพิ่นก็
ได้โทรได้คุยกับเพิ่นอยู่บ่
บ่ พ่อแม่ก็บ่ได้โทรตั้งแต่สี่ห้าปีหกเจ็ดปีแล้วตั้งแต่
อืมจักเพิ่นเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะ
เบอร์โทรเพิ่นเหี่ยก็เลยบ่ได้โทรหาบ่ได้ติดต่อจักเพิ่นเป็นจั่งใดก็บ่รู้คือกัน
อืม
โอ
อืม้
เพิ่นก็อยากเมือแหละแต่บ่มีเงินเมือ
โดย
อืม
โดย
โดย
บัดทางเจ้าเด้ซะทางพ่อทางแม่เจ้าเด้
มีมาก็ พ่อแม่เสียเบิดแล้วพ่อแม่
เสียหมดแล้ว
โดย
โอ้มีแต่เจ้า
แม่น
และพี่น้อง
มีแต่พี่น้องกับ
พี่น้องจักคน
พี่น้องแปดคน
อืมพ่อแม่เสียจากจักปีแล้ว
พ่อแม่เสียประมาณสามปีสี่ปีแล้ว
อืม
โดย
พ่อน่ะเสียห้าปีแล้ว แม่หาก็เสียประมาณสี่ปี
อืม
โดย
แต่ว่าพ่อแม่ทางเจ้าเด้พออยู่พอกินอยู่บ่
ก็เพิ่นก็ทุกข์คือกันแหละ กินนำลูกนำเต้าหั้นแหละ
อืม
โดย
อยู่ไกลบ่เรือนเพิ่น
เด้ พู้นอยู่หน้าบ้านพู้นแหละ
โอ
แคม้ทางพู้นแหละ
โตนี่บ่
แม่นอยู่หน้ากกม่วง
คือว่าพากไปพุ่นนี่
แม่นนี่เดะนี่ ค่อยไปเรือน
อ๋อจะว่าหลังนั้นมาจากอ๋อ
โดยทางนี้
โอ้พู้นบ่ภาคภาคหลังตัวนั้นไปอีกบ่
โดยแม่นแหละ
แม่น
ภาคหลังตัวนี้ไปพุ่นเนาะ
ฟากหลังเรือนก่อไปนี่
โอ้เลย
โดยโดย
แล้วไผอยู่เรือนเหงาเจ้าจ้ะ
เอื้อยเพิ่นอยู่
อืมทางเจ้าได้เพิ่นปันลิ้นอยู่นี่แล้วก็อยู่นี่เนาะ
เอื้อยเพิ่นอยู่ แม่น อยู่นี่แม่น
อืม
เอื้อยเพิ่นอยู่ซั้นน่ะ
โดย
เอื้อยเพิ่นเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เดะ
โดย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 ไปใช่ล่ะนะพุ่น
เหยียบไผ่เด้ลูกเอ้ย
เหยียบไผเด้ออยู่พื้นโลดเนาะ
แม่น
อืมบ่ได้เฮ็ดถ่านเฮ็ดหยังขายบ่
บ่ มีแต่ไปหารับจ้างรับบาย บ่มีรถมีเรือแหละ
อืม
เฮ็ด เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดถ่านก็เฮ็ดบ่เป็น บ่มีรถ
อยากเฮ็ดอยู่บ่
ก็อยากเฮ็ดแต่บ่มีรถ
เรื่องถ่านนี่เดะ
อยากเฮ็ดหั้นแหละ
อืม
บ่มีรถถอกรถไถ
เฮ็ดถ่านได้ดีกว่าเดะเนาะ
แล้วไม้พื้นพวกหยังไปเอาอยู่ไสซะถ้าว่าเฮ็ดกะ
แม่น คือ หาเอา
ซื้อเอาบ่
หาเอาของเพิ่นหั้นแหละ
ถ้าว่าเฮ็ดถ่านนี่มันสิมีอาชีพอยู่เดะเนาะ
ซื้อเอาแม่น คันเฮ็ดถ่านก็ได้เงิน
สิมีรายได้
มี
ได้คำอยู่ใด
กว่าเนาะ
สิรายได้แม่น
เขาเห็นเขาเฮ็ดก็ได้อยู่
อืม
เขามีรถมีเรือ
หากไม้ตอกเด้ไปหาซื้อเอาบ่
ไม้ตอกซื้อเอา บางเทื่อก็ขอเพิ่น
อืม
เพิ่นก็ให้
บ่เดี๋ยวนี้ขอได้บ่
ได้อยู่
โอ้
โอ้ยอย่าเปิดได้ลูก
อ่าสิเอาเงินให้ซื้อนมได้นี่เด้จะอยู่ไปไอ้นั่นเด้อฮะจะบ่กินก็อย่าเด้อ <laughs> เออ
ลำบากก็คือขาดน้ำแหละแห้งกว่าหมู่สิขอไป
เอออยาก
ข้าวแล้วก็
ใช้
ส่วนใดอยากได้น้ำเนาะ
น้ำเนาะหลักๆเลย
หลักๆข้าวกับน้ำพี่น้อง
แม่น ล้างข้าวกับน้ำ
ข้าวกับน้ำ
แม่น
โดย
อืม
น้ำนี่หนักแรงกว่าหมู่ที่สุดเลย
เรือนชานบ่สำคัญบ่อนอยู่เนาะ
แม่นอยู่ได้ก็ยังอยู่ได้นะเลี้ยง
อืม แม่นแม่นแม่นความเจ้าขาดเรือก็คือว่าน้ำกับข้าวหั้นแหละสำคัญที่สุดในครอบในครัว
โดยแม่น
โดย
ขาดเคินตัวนี้ก็คือว่าแล้วเนาะ
แม่นแหละ
อืม
ขอใช้นำเพิ่นเพิ่นก็
เกรงใจแน่เนาะด้วยเดิมก็
คือว่าเกรงใจแหล้วของเพิ่นเด้
แม่นแม่นแม่น
ใช้นำเพิ่นก็พอได้แต่มาล้างถ้วยน้ำอาบก็พู้นแหละออกไปอาบอยู่หนองอยู่พู้นแหละอยู่หนองพู้นแหละ
อื
อืม
ม
โดยโดย
ไปไปหลิ้นนำอ้ายไป
พาลูกย่างไปได้เนาะ
แม่นเลยพาลูก
แต่ทางน้องเพิ่นก็
เอา
ย่างไปอาบ
สอน
ซนได้บัดนี้เนาะ
พู้นแหละ
น้องเพิ่นสอนน้องน้องกิน
เพิ่นซนได้บัด
โดย
อ้าวโอเคเด้อเอื้อยเนาะก็ทาง
นมเพิ่นเสร็จเรียบร้อย
จ้ะ
น้องเพิ่นก็กินนมกินนี่ก็ป้ายังบ่ยานมเนาะ
เป็นได้กินนมค่ะ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่บ่
เออรสชาติเป็นจั่งใดล่ะ
แซ่บจ้ะเอาลูก
เอาน่ะแม่อยากฟังนี่นะ
ใช่ให้น้องเพิ่นบ่ปาก
<laughs>
หน้าตาคล้ายๆ
บ่เว้า
เออคือกันเลยเฮ้ยสองคนนี่ห่านผู้นั้นก็เป็นหวัดเป็นไอซ้ำเนาะ
กันเนาะ
แม่น
อันน่ะเอื้อยผู้นั้นอายุจักปีก่อน
หกปี
เสื้อกีฬานี่เด็กน้อยมักซุปเปอร์เหมาะซุปเปอร์แมนนี่เอาละอ่าโอ้
มักเลยติ เกินกล้องเลยพี่น้อง
อืมๆๆเอาโอเคซะเนาะเอื้อยเนาะ
ไปแหละ
โดย
ทางเราก็ได้ถามเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวของเอื้อยแล้วเนาะ
จ้ะ
ก็คือว่าอันที่ขาดเคินที่สุดก็คือว่าข้าวเนาะ
น้ำ ข้าวกับน้ำแหละ
ข้าวกับน้ำเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
ในใจก็อยากได้น้ำแหละมันบ่มีหาเงินหาคำจั่งใดก็บ่ได้
อืม โดยโดยถ้าว่าน้ำน้องสาเอื้อยที่เอื้อยไปอาบอยู่ไกลบ่
ไกลเติบแหละประมาณครึ่งหลักนี่แหละ
ป๊าย่างไปแต่ละมื้อน่ะ
แม่น
โอ้ก็บ่ได้ใช้นำเพิ่นเรื่อยบ่อยู่เรือนใกล้
ใช้ก็ มีแต่ขอเพิ่นมานึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
โอ้แบบใช้ชั่วคราวเนาะ
อ๋อแต่ว่า
แม่น
แบบน้ำอยู่น้ำกินน่ะขอเพิ่นสะนวนเลยแบบ
คันตกแล้งก็เพิ่นก็
เฮาอาบน้ำอาบใน
อืม
เพิ่นก็บ่ให้ได้
อยู่หนองเนาะ
อยู่หนองเนาะ
ตกแล้งมันก็อึดเพิ่นก็ใช้บ่พอเพิ่นก็บ่ให้ก็พากันได้ไปเอาน้ำหนองพู้นแหละมาใช้
น้ำไหลหั้นเดะ
เจ้าแม่นแหละ
โอ้บ่พอเนาะ
ตกตกเดือนสี่เดือนห้าเพิ่นก็บ่ให้ใช้แล้วก็ไปเอาน้ำหนองมาใช้
โอ้จำเป็นแหล้วเนาะเอื้อย
จำเป็นแม่น
อืมโดยโดยโดย
ยามนี้ยังพอได้ใช้นำเพิ่นอยู่มันยังมีอยู่
ถือว่า โดยเราก็สิเอาเงินให้ทางเอื้อยพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
เจ้า
โดยก็เป็นน้ำมกน้ำใจของน้องเองหั้นแหละเนาะที่ว่าอยากให้ซื้อพอได้ซื้อยาซื้อหยังให้ลูกให้เต้าเนาะเป็นยามจำเป็นอ้าวไปใช้และ
เจ้า
ตกได้น้องล่ะ
ล่ะอะนะ มาพี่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 มานั่งไปสิเอาเงินให้ไว้ไว้ไปกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
แม่
เด้อ
ครบแล้ว
อื้อครบเด้อเนาะเอาเอื้อยอะ
ครบแล้วครบแล้ว โดยสบายดีสาวบัว
ขอบอกขอบใจหลาย
ก็เป็นเงินเนาะห้าสิบพันให้เจ้า
สบายดี
โดย
ใช้ภายในครอบครัวเนาะ
โดย
โดยมาพี่ละมานั่งพี่ไว้
มานั่งพี่ลูก
เอ้า
กลับก่อนได้ไว้
สินุ่งสิ้นบ่บาดนี้พี่น้องเอ้ย
เอาเอาสินแม่มาได้บัดนี้อ่า
อ้าวสินขาดมาแต่ไส อันนี้
เนาะโดยโดยโดย เอาโอเคซะเอื้อยกลับก่อนเด้อ
อืม เจ้า อา
โดย
โดยสู้ต่อก่อนเนาะ
สบายดีทุกคนอยู่ดีมีแรงเบิดทุกคนเด้อ
โดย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 สวัสดีล่ะสบายด
โดย
สบาย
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 ดีเด้
ี
ดีน้อง
อลูก
ดีน้องล่ะ
นา
สบายดีหนบมือสองเมือง
เออโดย
โดยสบาย
โดยสบายดีโอเคประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางครอบครัวเพิ่นก็จนพ่อแม่พี่น้องจนเรื่องหยังเรื่องข้าวแล้วก็เรื่องน้ำที่ขาดเคินเนาะน้ำในไผพื้นก็คือว่าเพิ่นก็อาศัยคนเขตใกล้ใช้อ่าคุมื้อก็เกรงใจทางครอบครัวเพิ่นเนาะทางเอื้อยเพิ่นก็ลำบากเรื่องน้ำแล้วก็ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่มีอยู่มีกินประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย แต่ระหว่างทางที่สาวนวลกายมาเนาะก็มีทางผู้ใหญ่แนะนำเข้ามาพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็เลยเข้าไปหาทางครอบครัวเพิ่นเนาะว่าเอื้อยเพิ่นก็ขาดเคินเรื่องข้าวพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เห็นสภาพเพิ่นแล้วก็เป็นตาสงสารเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็คือว่าคนเราก็ขาดเคินเรื่องอ่าข้าวนี่กับน้ำนี่คือว่าสำคัญที่สุดในครอบในครัวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยถ้าว่าเนาะผู้ใหญ่อ่าเมตตาสงสารครอบครัวเอื้อยเนาะก็อยากจะช่วยเอื้อยเข้ามาเรื่องข้าวหรือว่าอ่าเรื่องน้ำเรื่องในก็แล้วแต่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็แล้วด้วยใจศรัทธาเนาะอยากจะช่วยครอบครัวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เพิ่นก็ทุกข์ยากเรื่องข้าวนี่แหละสำคัญที่สุดก็ได้เนาะคือว่าเราอ่าใช้ชีวิตกินประจำวันพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ่าก็ฝาก เอฟ ซี เนาะแชร์คลิปนี้ต่อๆเนาะเพื่อให้มีอ่าผู้ใหญ่ใจบุญช่วยครอบครัวเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็สำหรับคลิปนี้เนาะสาวนวลก็ว่าพอสมควรอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็เพิ่นก็ขาดเขินหลายอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเรื่องว่าขาดเขินนี่ก็หลายอย่างพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำคัญที่สุดก็คือข้าวกับน้ำนี่แหละเนาะโดยเอ้าประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถ้าผู้ใหญ่ใจดีทางใดอยากช่วยเข้ามาก็ติดต่ออ่าเข้ามาทางสาวนวลเลยเนาะทาง ไอ ดี สาวนวลหน้าจอหน้าคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยประมาณนี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้สาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี